สวัสดีครับเจมาตกกลับมาแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันกับ ของที่ก็มีคนขอมาบ่อยๆนะครับสำหรับตัว รองเท้า สรรพสัตว์นั่นเอง ซึ่งวันนี้กลับมาเนี่ยก็มีรองเท้าใหม่มาด้วยนะครับ ก็เป็นรองเท้าน้องหลามนะก็น่ารักเหมือนกัน ตัวกิจกรรมตัวนี้นะครับก็ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสอง เดือนมีนาคมนะครับ แล้วก็อยู่กันไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับ ก็ประมาณ สิบสาม วันด้วยกัน ก็มีเวลาให้เก็บตังค์กันนะครับ ราคาถูกมากเลยนะครับ จะมาเป็นแบบตัว กล่อง กล่อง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  กล่องประมาณนี้นะครับ ก็ กล่องโทเค็นนั่นเอง ราคากล่องละ หก เพชรนะครับ สิบ กล่องก็ หกสิบ เพชร นะ ซึ่งตัวกล่องนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดน้องดวงดีก็จะได้ไอตัวของถาวรไปเลย แต่ว่าถ้าเกิดดวงไม่ดีนะครับ ก็ยังได้โทเค็น ซึ่งสามารถเอาโทเค็นเนี่ยไปแลก รองเท้าถาวรได้อยู่ดีนะครับ วันนี้เดี๋ยวก็รีวิวให้ดูนะครับ แบบไวๆละกันนะ เพราะว่า ส่วนใหญ่เป็นของเก่า ของใหม่มีแค่อันเดียวนะครับ ไม่มีแค่อันเดียว อู้ค้างอีกแล้ว ชึบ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  ขอปรับอันนี้แป๊บ เออ โอเค โอเค ชึบ ชึบ อ่ะ เรียบร้อย มาเริ่มของผู้ชายก่อนแล้วกันนะครับ ผู้ชายก็ ย้อนไป ย้อนไปไกลๆหน่อย โอ้โห ชึบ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  ระดับ Purple Plus ก็มีสองตัวนะครับ เอ๊ะ ไม่ใช่ อันหนึ่งนะเป็นของผู้หญิงนะ เออของผู้ชายจะมีของเก่า ถ้าเป็นระดับ Purple Plus หรือว่าสีม่วงบวก ก็คือตัว Punkster Bunny ตัวนี้นะครับ Punkster Bunny อันนี้เป็นของผู้ชายอย่างเดียวนะครับ เพราะผู้หญิงใส่ไม่ได้ อันนี้ก็อยู่ที่ราคา สามสิบเก้า โทเค็นสำหรับคนดวงสวยนะ ไม่แพง แล้วก็ที่เหลือส่วนใหญ่จะเป็นตัว ระดับสีม่วงละ สีม่วงนี้ก็ย้อนไปไกลหน่อย อ่าเจอแล้วนะครับ ตัวแรกก็คือตัวนี้บัง Monkey Business นะครับ ตัวนี้ก็ ยี่สิบเก้า โทเค็น เป็นรองเท้า น้องลิง ปิดตาปิดหู ปิดปากเธอได้ก็อยากปิดปากนะครับ แล้วก็ตัวต่อมาก็จะเป็นเซต เขาเรียกว่าเซตหมีทั้งหลายของผู้ชาย ก็จะมีตัวนี้นะครับ คิวบูทโซล่า โซล่าเนี่ยจะอยู่ที่ราคา เก้าสิบเก้า โทเค็นนะครับ Star ตัวนี้สีม่วงอยู่ที่ราคา แปดสิบเก้า โทเค็นนะครับ แล้วก็ Thunder Thunder จะอยู่ที่ราคา เจ็ดสิบเก้า โทเค็น นะ แล้วก็จะมีคูบูมูนก็คือ Panda นั่นเอง Panda เนี้ยจะอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยเก้า โทเค็นนะครับ หนึ่งร้อยเก้า โทเค็น แล้วก็จะมีรองเท้าเป็ดแดงด้วยนะครับ ใครที่เกลียดลิเวอร์พูลก็ซื้อไปใส่ซะนะครับ Ducky Sandals นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ราคา สี่สิบเก้า โทเค็นมากๆเลยนะครับ เราก็จะได้ มีเป็ดแดงอยู่ใต้ตีนนะครับ ก็ซื้อไปใส่กันซะนะ ดี ของดี ต่อมาอีกอันนึงนะครับ อันนี้ของใหม่ก็คือรองเท้า พี่หลาม สุดน่ารัก นี่รองเท้าฉลามรองเท้าแตะฉลามสุดน่ารัก ตัวนี้น่ารักมากเป็นของใหม่นะครับ นิ้วตีนโผล่ด้วย <laughs> ดูดิ นะ ก็คือฉลามอ้าปากอยู่แล้วโชว์นิ้วตีนของเราออกมานะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ราคา อยู่ที่ราคา เก้าสิบเก้า โทเค็นเท่านั้นนะครับ ก็ถูกกว่ารองเท้าหมีแพนด้า นะ เก้าสิบเก้า โทเค็น นี่คือตัวของผู้ชายนะครับ ต่อมาเดี๋ยวลองเอาตัวละครผู้หญิงมาใส่ให้ดูบ้างดีกว่า
Speak louder! I want to know all you. I know, I know, I'm smarter than most people, but I don't like to brag.
ตัวละคร ผู้หญิงนะครับ ก็มีอันนี้ Rainbow Dreams นะครับ Rainbow Dreams เนี่ยอยู่ที่ราคา ห้าสิบเก้า โทเค็น ก็เป็นรองเท้ายูนิคอร์นนะครับ ของผู้หญิง น่ารักอันนี้ นะครับ แล้วก็ เลื่อนลงไประดับสีม่วงก่อน ช่วงนี้จะพยายามกลับมาทำคลิปนะครับ ถ้าไม่ขี้เกียจ ไม่ขี้เกียจก็ไม่ทำ ระดับสีม่วงตัวแรกนะครับ ก็คือ รองเท้าหมีสีชมพูที่เป็นเขาเรียกว่า Original นะครับ ก็คือ เวอร์ชันแรกอะก่อนที่จะมีการเปลี่ยนสีนะครับหมีชมพู ตัวนี้ อันนี้ที่ราคา เจ็ดสิบเก้า โทเค็นนะครับ เจ็ดสิบเก้า โทเค็น ใส่ได้เฉพาะผู้หญิงนะสำหรับตัวนี้ จากนั้นเราก็มีการเปลี่ยนสีไป เพราะว่าผู้ชายเนี่ยก็ขอกันเข้ามาบอกว่าอยากใส่รองเท้าหมีได้บ้าง มันก็ออกมาอีกสี่ตัวนี้นะ ก็อย่างที่บอกไปอันนี้ก็คือโซล่านะครับ โซล่าเนี่ยก็อยู่ที่ เก้าสิบเก้า โทเค็น นะ แล้วก็จะมีตัว Thunder ไอ Star ก่อน Star อยู่ที่ราคา แปดสิบเก้า โทเค็นนะหมีม่วง Thunder อยู่ที่ราคา เจ็ดสิบเก้า โทเค็นนะครับ ตัวนี้ สีเหลือง แล้วก็ขาวดำหรือว่า Panda หรือว่า รองเท้า มูน นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา เอ่อ หนึ่งร้อยเก้า โทเค็นนะครับ หนึ่งศูนย์เก้า โทเค็น ต่อมาก็มีรองเท้าเป็ดเช่นเดียวกันนะครับ เพราะตัวนี้ใส่ทั้งสองเพศเหมือนกันก็คือตัวรองเท้าเป็ดแดงอยู่ใต้ตีนนะครับ ขอตั้งชื่อให้ว่าอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็อยู่ราคาเท่ากับตัวผู้ชายเลย สี่สิบเก้า โทเค็นเท่านั้นนะถูกๆนะครับ เพียงแค่ สี่สิบเก้า โทเค็นเราก็จะมี น้องเป็ดแดงมาอยู่ใต้ตีนเราแล้ว นะ อืม ต่อมา อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ รองเท้าน้องหลามนั่นเองนะครับ รองเท้าสัตว์เราเยอะมากเลย มีนี่ มีนี่ เต็มไปหมดนะครับ ใครที่ชอบรองเท้าสัตว์ก็อย่าลืมไปตามเก็บนะ แต่ว่ารอบนี้ก็มาไม่ครบนะครับ ก็สับๆกันมา นี่นะครับ พี่หลาม น้องหลามนะครับ กินขา เห็นโชว์นิ้วตีน แต่ว่าอันนี้ไม่ได้โชว์ เพราะว่ากางเกงมันไม่เปิดนะ อันนี้กางเกงเปิดนิ้วตีน นี่ แมบ อันนี้ก็อยู่ที่ราคา เก้าสิบเก้า โทเค็นนะครับ เก้าสิบเก้า โทเค็น ก็ถือว่าไม่แพงเลยนะสำหรับตัวเซตนี้นะครับ เรียกได้ว่า น่ารักมากๆนะ รองเท้าหลามมันดูเป็นแบบ นุ่มฟูนุ่มฟูด้วย กิจกรรมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสอง เดือนมีนาคมนะครับ แล้วก็อยู่กันไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับ ราคา หนึ่ง กล่อง หก เพชร สิบ กล่อง หกสิบ เพชรนะครับ ของใหม่ใช้ เก้าสิบเก้า ของเก่าก็ราคาแล้วแต่นะครับ ตั้งแต่มีตั้งแต่ สี่สิบเก้า โทเค็น สี่เก้า เจ็ดเก้า แปดเก้า เก้าเก้า หนึ่งร้อยเก้า โทเค็นนะครับ ว่าน้องอยากได้อะไร ใครอยากได้ก็ไปจัดกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม ฝากกดไลค์กดแชร์จาก Facebook YouTube ไอ จี TikTok ด้วย ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ บ๊ายบายจ้า